ยัง
ทำเลยเหรอ
อ่ายอมยอม คนนี้ต้องติดตลกนิดนึง น้ำตาไหลก่อน
คือตอนนี้ในหัวกูนะ
เออ
กูจะพูดยังไงให้มันไม่ตลกดีวะ พยายามอยู่อ่ะขอโทษ
เออ
เฮ้ยอย่าลอง
เฮ้ย
ก็
เฮ้ยติดติดแกมเกินเฮ้ยไม่เกี่ยวคนละเรื่องแกมมันคือไม่ใช่
เดี๋ยวนะ วันนี้เพื่อนกูแต่งตัวมา
กูแต่งตัวปกติ
ชื่อ ชื่อว่า
ติดแกลมชอบ
เออแกมมันคือโอเคขอโทษใช้คำผิดโอเคครับไป
แต่พี่มีนาฬิกาเหมือนกันนะ
อ่า
เออ
ไม่ใช่กูรู้แล้วติดแกมกูเข้าใจแล้วเพราะแกมคือพี่เบนไง
อ๋อ เก่งมาก
อืม
เอาละไม่ได้เริ่ม
อ่ะ กูไม่ต้องอวยพรแล้วแหละ หยอกหยอกแล้ว
แกรู้ยังว่าแกตลกได้เลย ไม่มีใครซึ้งกับแกเลย
โอเคก็ขอให้ อ่าออฟโรดดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆละกันนะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อยากให้ความเครียดของออฟโรดในแต่ละวันน้อยลงนะครับผมเวลาออฟโรดเครียดก็ให้นึกถึงรอยยิ้มของทุกคนถ้านึกอะไรไม่ออกนึกถึงหน้ากูก็ได้อะ
มึงแบบกูกำลังเครียดเลยอ่ะเฮ้ยชีวิตกูจะไปไงดีวะพอได้แกไปมา
แล้วก็ ขอให้ออฟโรดตั้งใจทำงานแบบนี้ต่อไปแล้วกันเก่งขึ้นอีกเก่งเรื่อยๆเก่งอยู่แล้วก็ขอให้รักษาความเป็นตัวเองแบบนี้ต่อไป รักเด้อ เท่อยู่เหมือนกัน
รับผู้ชายเหมือนกันเด้อ
หอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
แหม
เป็นต่อ
อ๋อ ไอ้น้อง เอาอะไรดีเริ่มจาก มองเห็นมาตลอดว่ามาไกลมากๆไม่เชื่อหันไปดูรูปนั้น
โอ้โห
นึก นึกว่าจะบอกว่าแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆอ๋อ โอเค
มาไกลมากๆหน้าเปลี่ยนทุกไตรมาส แต่ว่าหล่อขึ้นหล่อ
อ๋อ
มึง
บอกเห็นยัง
มึงบอกใครนะ
ของมึง
เห็นยัง หลังผมเขียวแล้ว
อ่าก็เป็นว่าหล่อขึ้นหล่อขึ้นในทุกๆวัน หน้าเด็กขึ้นในทุกๆปี ถึงแม้อายุจะมากขึ้นแต่ว่าเราหน้ายังเด็กอยู่
อ่า นายยังเด็กอยู่
อ่า
ชมจริง
ชมจริง
ๆครับ
ๆชมจริงๆอ่าก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ปังๆของออฟโรด รู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่เก่งมากๆไม่ว่าจะด้านการทำงานหรือว่าด้านการใช้ชีวิตทุกอย่างออฟโรดวางแผนแน่นมากเพราะฉะนั้นไม่มีไม่ต้องห่วงเรื่องอนาคตของออฟโรดเลยเอ่อห่วงปัจจุบันดีกว่า
โอ้โห มันเกือบจะไปดีแล้วอ่ะ ไอ้ที่คือไปเลย
ไม่ใช่ เราบอกว่าห่วงปัจจุบันเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเป็นปัจจุบันให้ออฟโรดนะครับ
อ่า
อ่าอยู่เป็นแรง support ผลักดันให้กับออฟโรดซึ่งเราก็จะอยู่เป็นหนึ่งในแรงให้ที่เป็นกำลังใจให้ออฟโรดเหมือนกัน
เออ
กูพูดอะไรวะจบแล้วยังจบได้ยัง <laughs> เอาเป็นว่ารักเสมอถึงแม้ว่า เรา จะได้ รักเสมอนะออฟโรดอืม ตอนนี้
รู้แหละว่าทำหน้าปลอมอยู่
ก็หวัง
รู้ว่าเป็นคิวมันเป็นซีนแหละ
หวังว่าเราจะได้ทำงานด้วยกันอีก
เออ
คิดอะไรกัน เขาคิดอะไรกัน
ไม่รู้
ไม่รู้ ก็รักนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนี่เขาทำหน้าแล้วดู อ่า ตบมือให้เป็นต่อเลยครับ แหม
ฟัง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 
กล้องเก็บทันปะเนี่ย คือไม่ต้องเล่นซ้ำอีกรอบนะ
เก็บทันพอแล้วอย่าใช้ฟุตเยอะเหนื่อยเหนื่อยเลือก
อ่า
อ๋อบอกก่อนว่าเดมอนติดงานที่ราชบุรีนะฮะ
อ่า แต่ว่าติดสอบครับ
สอง
ติดสอบครับ
สอง
สองสอง
เพราะว่าน้องต้อง
มาเฟล
ช่วงนี้ยุ่งเยอะ
ดูจากหลาย
อ่า
เอาน้องเดมอนติดสอบอ่าช่วงนี้
อ่า
เออ
น้องเขาเรียนอยู่เขาก็ต้องกลับราชบุรี
อ่า
อ่
อ่
ราชบุรี
า
า
นะครับแต่ว่านี่ไง
อะไร
พอตออยู่นี่ไง
ก็อยู่แล้ววันนี้อยู่กันครบนะก็ดีใจว่าวันนี้ก็คือเรามองได้ไปเห็นข้างๆแล้วก็ข้างหน้าเนาะมีคนที่รักเราแล้วก็ support เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ มีมากขึ้นเรื่อยๆก็อยากจะขออวยพรให้ออฟโรดในปีนี้นะครับผมมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าขึ้น มี สติแล้วก็มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมหลายๆเท่าคิดสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นไม่ได้หนักเกินไปสำหรับออฟโรด แล้วก็ขอให้มีคนรักออฟโรดขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เป็นที่น่ารักของทุกๆคน นะฮะ อะไร แล้วก็แล้วก็ปีนี้ก็ สู้ๆไปด้วยกัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทำไมกูให้มาอวยพรก็ ก็ขอให้ปีนี้เรามีงานไปด้วยกันเยอะๆแล้วก็ โอ๊ย
ยังเขายังพูดไม่จบเลย
โอ๊ย แล้วก็คือจะพูดยังไงดีก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ดีใจที่ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเองก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะก็ในอนาคตอาจจะเป็นโอกาสที่มากขึ้นเจอผู้คนมากขึ้นไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่รู้ว่า ต่อไปจะดังขึ้นหรือเปล่า เพราะมันก็จะได้เจออะไรที่มันหนักขึ้นมาเรื่อยๆก็เหมือนที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเป็น last one ว่า ต่อไปนี้มันรักมากๆเหมือนเดิมอะ
เอ้ย ถึง
สู้ๆสู้ๆไปด้วยกันแล้วก็ เชื่อใจกันให้มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนที่เราเชื่อใจกันมาตลอด
ขอบคุณครับ
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
กระซิบไปแล้วเรียบร้อย
ไม่มีใครเห็น
กล้องจับไม่ทัน
ขอบคุณครั
อ่า
บเอ้ย
สาววายสาววายตรงนั้นเขาบอกว่าหอมแก้มหน่อย
อะไร
อีกฝั่งหนึ่งเหรอ
ไม่รู้
อะไรนะฮะ ผมทำอะไรไป
กล้องไม่ทัน
ผมอะไรทำอะไรไปนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมดูดขี้หูน้องนะ
กระซิบข้างหู
กระซิบข้างหู ว่า
รักเขา
ช่วยด้วย
พี่บีเขาบอกมาเจอวันไหนก็รักเพียงเธอ
ขอบคุณครับรักเหมือนกันนะครับ
พูดไปเรื่อย กระซิบข้างหูกระซิบข้างหู
คนมันเยอะ
ก็เออ
กระซิบข้างหูกระซิบข้างหู ผิดบีฟนะ
โอ๊ยตายกดวิดีโอพี่
โอเค
คือ แต่ก็อย่างที่บอกนะทุกคนคือจริงๆต้องบอกว่า อ้าวหัวเราะกันสมองไหล